ธุดงคสถานพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าปฐมฤกษ์ถมดินเตรียมพื้นที่ลานธรรมรองรับองค์พระเจดีย์เพื่อสร้างสันติภาพโลก ภายในงานมีพุทธศาสนิกชนนะครับในจังหวัดลพบุรีและใกล้เคียงมาร่วมกันสั่งสมบุญ โดยประธานผ้าป่านะครับคือกัลยาณมิตรอำนวยกัลยาณมิตรทวีพงษ์ประภาพันธ์และครอบครัว ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นนะครับได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าครับทางด้านกัลยาณมิตรราเชนสุขวิทย์และกัลยาณมิตรติ๋วแสนเปาเป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ท่านประธานผ้าป่าพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและสาธุชนร่วมกันถวายผ้าป่าและปัจจัยบริวารผ้าป่าครับ สำหรับการทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะครับเป็นไปเพื่อเตรียมพื้นที่ลานธรรมรองรับองค์พระเจดีย์ที่จะได้ประดิษฐานณธุดงคสถานพัฒนานิคมแห่งนี้ แต่เนื่องด้วยการสถาปนาองค์พระเจดีย์ครั้งนี้มีความจำเป็นต้องถมดินเพื่อปรับพื้นที่และเสริมรากฐานให้มั่นคงต่อการประดิษฐานองค์พระเจดีย์เพื่อสร้างสันติภาพโลกเจดีย์แห่งพระรัตนตรัย เพื่อการขยายงานพระพุทธศาสนา ทางธุดงคสถานพัฒนานิคมจึงได้จัดพิธีทอดผ้าป่าขึ้นเพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านได้มีส่วนร่วมในงานบุญสำคัญครั้งนี้ และจะได้นำปัจจัยที่ได้จากการทอดผ้าป่าไปใช้ตามวัตถุประสงค์ต่อไป ซึ่งบุญนี้จะมีอานิสงส์ให้ทุกท่านที่มีส่วนในบุญมีที่พึ่งในใจในทุกสถานที่มีความเกษมสำราญเบิกบานในการใช้ชีวิตในการสั่งสมบุญสร้างบารมี มีคนคอยรองรับช่วยเหลือและสนับสนุนทุกย่างก้าวครับ